สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวเปียกบ้านเฮา เขาฮ้องว่าเขาเอิ้นว่า ก๋วยจั๊บญวนเนาะ นี่ มีตับมีเลือดมีหมู นะคะ อร่อยไหมคะ น่ากินไหม แซ่บๆ มันจะมีผักกินกับด้วยแต่มื้อนี้บ่ได้กินเองเด้อ ให้พ่อบ้านเพิ่นกินโชว์เด้อมื้อนี้ นี่บ่กินเก็บไว้ แซ่บๆจ้า นี่หน้าตานะคะจะเป็นอย่างนี้ กินกับผัก
สบายดีมาเด้อพี่น้องมาได้กิน ข้าวเปียกมะนาวเนี่ยมีข้าวเปียกข้าวเปียก
ข้าวเปียก
ข้าวพี่ก็ห้องไปจับเขาเหมาะก็จับ
ก๋วยจั๊บญวน จากว่าผิดว่าถูกต้องขอโทษขออภัยเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี้ทางนี้นี่
อันนั้น
นะ
สัตว์เลี้ยงในบ้านเด้อพี่น้อง
อ่า
มีหลายหลายหลายรูปแบบนะจ๊ะ
มีครบมีครบยังเหลือแต่กระต่าย
บ้านนี้มีทุกอย่างไก่หมูเอ้ย หมูไว้กิน <laughs> ในชาม
อืม เขาทางเขาทางโต้
อ้าวถ่ายคนกินเด้อเมื่อกี้ได้กินเองแล้วก็บ่ได้ถ่ายได้ผัวกินแล้วถ่ายเอา
อืมหอมรวมมะนาวเนาะ
จะได้บ่มีหอมรวมบ้านเฮา ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จังหวัดระยอง ร้อนมาก
หอมรวมฝนตกนะ
ดูดูโบดิ คุณโบคะคุณโบ เฮ้ยอยู่
จับจับ
ถ่ายฟังนี้รู้สึกว่าจะบ่ค่อยแจ้งปานใดเด้อ
อืม
รู้สึกว่าตอนแรกว่าสิถ่ายทางพุ่นพัด พี่บ่
แซ่บคือเก่า
เจ้าเจ้าเจ้า กินอะไรอ่ะ
ชูเช็ดปากอ่ะ อยู่ห่างนะโลโก้นะ
ฮ้อนพี่น้อง
แม่ไก่ไล่ตีนะลูกแม่มันโหดนะลูก
ขอกินน้ำก่อนนิดหนึ่ง
จับจับพี่น้องมาเริ่มมาเริ่ม อืม อืมอืม สดน้ำชื่นใจ อืมตับด้วยเนาะ
อืม ตั้งใจให้เองไม่มีหรอก ใส่เอง
นั่งเอออืม มันตะหมูตะหมาตะแม่อะไรบ้าง เติม ไก่กับส่วนหนึ่ง
กล้องมันโบโฟกัสนะ
นะ
เพราะว่าอันนั้นไงลมพัดแล้วแบบมัน อันนั้นบูถึก โฟกัสทางนู่นแล้วกันดูไอ้ตูดหมึกนั่นน่ะ <laughs>
นี่ต้องใส่ตีนไก่นะ
มีไงเท้าไงขาไก่มีอยู่ตัวไอ้ขาเดียว มีอยู่ข้างเดียว ถ้าจะเกินหลายข้างก็นู่น ข้างหน้ากล้องพูนจักโตหันสองสี่ห้าหกเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวกับโบ
กินได้ กินได้มันแพงก่อนนะ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
โอ้โห
นี่ เป็นจังไดล่ะคนนี้ฮะ
ตัวนี้
คนนี้เป็นไงคิดจะได้หลายโลอยู่หรอก
นอนแอร์แร่นะ
กินข้าว กินข้าวตรงไหนคือไปนั่งเฝ้าตรงนั้นเลยค่ะ นี่คือสมุนนะคะเนี่ยเขาเรียกบริการส่วนตัว
บริวาร
บริวารเขามีชื่อเขามีชื่อว่าช็อกโก้ เป็นสัตว์เลี้ยงในบ้าน เลี้ยงจนเป็นกลายเป็นหมาที่แบบ
เป็นหมูแล้วเนี่ย
เอ้ยเขาเรียกอะไรหมากลายร่าง กลายร่างกลายเป็น ช้างเผือก <laughs> ใช่ไหมช้างเผือกก็ต้องสีขาวสิเนี่ย ก็ห้องผู้ยังกว่าดีเห็นไกวตู้จัก
อืม
คนบ้านเราอ่ะ ดูดิ โบช็อกโก้ไหนโบโก้โบโก้ทำอะไร นี่ช็อกโก้ อันนู่นโบโก้ตัวเล็กโบโก้
มาละเกียบดู
เบล โบโบมาพี่แก้วมา โบจ้า เดี๋ยว วุ่นวายจะจับลูกเจี๊ยบอันนั้นก็ สุดยอดไหมล่ะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
จะห่อนเงือลำอ่อนเนี่ย
ฮ้อนรีบมือนี่ ความฮ้อนของระยองประมาณ ประมาณสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองนี่แหละ สามสิบสององศาไปจากมันนี่ เห็นพยากรณ์อากาศเมื่อคืนนี้หรอกเห็นเขาเตือนว่าวันนี้เขาจะร้อนมากด้วย ในโทรศัพท์มันเตือนขึ้นมา
เศร้าครับผม
ไม่เอาตะเกียบ
พอแล้ว
ในซองของใคร อังเปาของใคร
ของลูกชายกับเมีย แต่จากบาทเนาะแล้วบอกถึงห้าร้อยว่า
โอ้ พอได้กินนั่นนั่นอยู่แล้วพอได้
ซื้อข้าวเหนียวนะ
ให้ซื้อขนมให้ลูกกับข้าวเหนียวแล้วกัน
พอซื้อข้าวเหนียวนะ ซื้อข้าวเหนียวไว้
พอได้ซื้อข้าวเหนียวกินพี่น้อง อังเปา หากระไดมื้อนี้เด้อ รีเพิ่นหากระมา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่มอบอังเปาให้
ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ
ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อทำกิจการใดขอให้เรา
ขอให้ออเดอร์วันละแสนละแสนนึง
เจริญรุ่งเรือง
ขาย
ใช่
ได้วันละแสนขึ้นไป
ขอให้รวยๆเด้อค่ะเด้อ ว่าจะเก็บเมื่อกี้นี่ลืมเก็บไงพอดีเขาให้มาแล้วก็วางไว้ตรงนั้นเลยอังเปาอะ อังเปาจินยิว พูดไม่เป็นเหมือนภาษาจีนเขาพูดกันอะ
ให้ลูกชาย
แต่เป็นนะเป็นแต่ว่าพูดออกเสียงไม่เป็น จริงนะจินยิวหวยใช้เหรอ เฮ้ยพูดไม่เป็น อะไรเรื่องจริงออกเสียงบ่เป็น
เนี่ยสำลักเลย นะ อะไรว่าขวัญนะ
บอบอ พอถ่ายตรงนู้นชัดมากเลยพี่เบิร์ดเดี๋ยววันหลังเราไปกินข้าวด้านนู้นดีกว่าเนาะ
ไม่เห็ดโต๊ะ
ไปกินข้าวอยู่ตรงนู้นดีกว่า
ไม่โต๊ะมาก
อืม
วางโต๊ะ ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วพอแล้วลูก
ต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยรกรุงรังหน่อยนะคะ อยู่ที่ทำงานค่ะ โอเคโฟกัสทางคนกินอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้นี่ไอก็เลยหันกล้องไปทางนู้น
แซ่บแซ่บ
อย่าโฟกัสตรงพัดลมเด้อพี่น้องเด้อ พัดลมพัดลมมันดูดอากาศจากครัว หน้าตามันเลยเป็นอย่างนั้น โฟกัสตรงคนกินก็แล้วกันดูคนกิน
เป็นยังไกลมาห้องวะหมาอะไรใกล้วะ
ใจผมบ่ได้ยิน ชักเกอร์ชักเกอร์
นอน
ช็อกโก้จ๋า ชักเกอร์ ช็อกโก้ อาโบโก้ ดูน้ำหนักมันประมาณเกือบห้าสิบโลเนอะนี่เด้อ ตอนมันป่วยสี่สิบสองไอตอนที่มันหายป่วยเนี่ยได้อยู่แล้วห้าสิบ ได้อยู่ห้าสิบกิโลนี่ รอตไวเลอร์ ถ้าเรียกเอิญผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าบุหัวมันตัว <laughs> ชิชอยอะไรพันพันพันมานะ ชื่อรัดไวเลอร์หรือล็อกไวเลอร์บูจักคือกันแม่มาในเด้อผู้ใดหูก็ได้ เอิญผิดเอิญถูก ต้องขอโทษขออภัย ทุกคนด้วยนะจ๊ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะ วันๆเอาแต่นอน เนี่ยดูมันกินดิพี่เบิร์ดเราเอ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 าเนื้อนะให้มันกินทีดิ เอาเนื้ออยู่นั่นน่ะอย่าอย่าหมูเอาไว้กินกินนะแต่ว่าเอาตัวที่เออเออนั่นแหละนั่นแหละเออ ลองให้มันกินดิเดี๋ยวมันจะลุกกินหรือเปล่าหรือมันจะนอนกินดูนะ ทุกคนดูนะดูความขี้เกียจของมันนะ เนี่ยดูดูมันทำ มันจะลุกกินที่ไหน อืม ความสบายของมันไม่มีใครเกิน กินแล้วนอน หมายถึงหมานะคะไม่ใช่คน คนในกินทำทั้งวันเลยไม่หยุดเลยเนี่ยเนี่ย รีบกินข้าวเสร็จแล้วจะไปทำงานต่อแล้วก็จะขึ้นไปถูบ้านด้วย ก็เลยมาถ่ายคลิป
ไก่พี่น้องตีนไก่
ดูคนโนนอยู่ข้างหลัง <laughs> เฮ้ยโบ โบจ๋า
ต้องเอาเก็บเนี่ย
โบทำ มันไม่โฟกัสตรงพี่เบิร์ดใช่ไหมมันไปโฟกัสตรงนู่นละ จัดเลี้ยงโน่นละ <laughs>
ในกล้องมันชอบจะเลี้ยงฮะ
อ่า เดี๋ยวคราวหน้าจะตำกุ้งสดให้พี่เบิร์ดกินโชว์ แต่เลยแต่แม่บ้านกินบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อกินบ่ได้ของ ของดิบบ่กล้ากิน เดี๋ยวจะให้
อืมฮ้อนฮ้อน ฮ้อนอะเฮ้ยอืม
หายแล้วค่ะเมื่อกี้นี่ร้อนมากเลยเมื่อกี้นี่ร้อนสุดๆเลยตอนที่กินไอเนี่ย ข้าวเปียกเนี่ยก๋วยจับยวนเนี่ย <coughs>
เนี่ยก่อนเด้อพี่น้องโอเคน้ำเย็นเลย
ดูดูมันทำนะ
เปลี่ยนสตาร์ท
โอ้เร็ว ดูดูดูมันทำดู
อิ่มแล้วพี่น้องเออ
มันกองก้นเนี่ย <laughs> จับลูกเจี๊ยบอ่ะ
เปลี่ยนสตาร์ท แล้วเมื่อแล้วพี่น้องกินเอ็มแล้ว แนมพอจะมีแล้วเด้อนี่คือคักเบียร์นะครับ
ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด
กดไลค์เบิ่งเด้ออุ่นหนุนเด้อ
ไลค์ให้แน่ช่องน้อยๆหนึ่งแต่ว่า บ่ค่อยมีคนเบิ่งเพราะหากเปิด <coughs> ช่อง
ไปทำนี้เด้อเด้ออ้าวสบายดีเด้อพี่น้องเด้อปิดกล้อง
เจ้าเจ้าเจ้าสบายดี